จุงกะสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 แล้วก็ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 ครับผมพี่น้อง
JO1
มื้อนี้ครับกับผมกับเสี่ยอาร์มกำลังสิเดินทางไปวัดบางปิ้งสมุทรสาครเนาะ ก็ไปคอนเสิร์ตสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับก่อนที่สิไปวัดบางปิ้งครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องครับไปประเทศญี่ปุ่นครับพี่น้อง
เอออาริกาโตเมลโกไซมะ
เอ้ ไป เดี๋ยวพูดไปภาษาญี่ปุ่นให้พี่น้องฟังหน่อยทักทาย
เซมากุเตะ
เซมาก็เตะ ครับพี่น้องครับกาเดี๋ยวสิพาพี่น้องครับไป เบิ่งทางญี่ปุ่นกันครับว่าเป็นยังไงเนี่ยกะมื้อนี้กะทัวร์คอนเสิร์ตจบแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ตอนนี้พักผ่อนแล้ว
บอสโจ บอสโจกับพี่ลากะ ทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมมื้อนี้ก็เป็นมื้อพักผ่อนของทีมงานเนาะ
Free day
Free day แล้วแล้วก็สิเดินทางกลับมาภายในวันที่11เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเวลากลับอีกเที่ยนึงเดี๋ยวผมกับเสี่ยอาร์มนี่ก็สิ จอบเบิ่งเวลาครับแล้วก็สิตั้งใจว่าสิไปรับเนาะ
ไปรอรับ ไปรอรับ
ไปรอรับบอสโจกับพี่ลาเฮา ครับเดี๋ยวก่อนที่ไอ้สิไปรับเฮาเดี๋ยวผมจะพาไปญี่ปุ่นก่อนนี่ตอนนี้ ครับผมกับมื้อวานนี่เนาะพี่น้องมื้อวานนี่ บรรยากาศอยู่ร้านเนาะกะอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่อีหลาเฮานี่ไปลำเพลินนะพี่น้องร้องลำเพลินอยู่ร้านญี่ปุ่นแบบบรรยากาศนี่แบบ อบอุ่นแฮงทุกคนร้านทุกร้าน ต้องพูดแบบนี้เลยทุกร้าน อบอุ่นทุกร้านเลยครับผมบรรยากาศเห็นแล้วแบบโอ้ปลื้มใจดีใจหลายครับ
ได้ทิปบักหลายเด้
ได้เราก็แต่ละวันได้ทิปโคตรหลายเลย ได้ทุกคนเนาะ
ได้ทุกคนครับยายแหลมก็ยังได้เลย
ได้เยอะได้เยอะใช่ได้หลายทุกคน
ว่าแล้วแต่คนจะได้เยอะได้น้อย
แมนแล้วแต่ก็แต่ละคนก็อาจจะเยอะน้อยต่างกันนิดนึง
แม่นครับ
ครับแต่ลานี่อัญะเลย
หลายยะ
บอสโจกับว่าธรรมดาได้บอสโจอ่ะ อัญะคือกันครับ
แมน เห็นว่าเมาฟรี ลูกหมาป่าว่ะสัน
เฮ้ยมองฟรีลูกหมาป่า
แมน
<laughs> บ่ธรรมดาครับเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศร้าน มื้อคืนจักหน่อยครับผมลำเพลินอีหลาลำเพลินในร้านแน่ เนี่ยนะ เนี่ยพี่น้องครับได้ยินบ่เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอ ลงไปในคลิปอีก
ละพอแต่มาถึงกำละที่ทางแม่น้ำยาย นางศิลาเพื่อ
ฮอดหลายๆครับพี่น้องครับ
ตึงตรึง
ตึงๆ ก็ คิดฮอดครับพี่น้องครับคิดฮอดบอสโจคิดฮอดอีหลาเนาะ บ่มีแบบโอ้ไปพุ่นก็ไปหลายมื้อคักเนาะ นี่ พี่น้องก็ FC ก็ตามไปญี่ปุ่นเหมือนทุกคนเลยบ่เบิ่งคลิปอยู่ประเทศไทยเลย เออ
คิดฮอดอีหล่า
มื้อคืนเนาะมื้อคืนหรือมื้อเช้าวะอันนี้ผมบ่แน่ใจครับบอสโจเพิ่นก็โพสต์เนาะโพสต์ก็
เมื่อเช้าเมื่อเช้า เมื่อเช้า
มื้อเช้าครับก็ให้กำลังใจบอสโจครับผมเคียงข้างบอสโจเสมอ บอสโจเก่งที่สุด
อืม
บอสโจ เป็นผู้
ให้
ให้ที่ยิ่งใหญ่
ผู้ให้ผู้สร้าง
ผู้ให้ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่มากๆแม่นแล้วแบบสร้างงานสร้างเงินให้พี่น้องให้ลูกน้อง
ก็ ฝากพี่น้องให้กำลังใจเนาะ ฝากพี่น้องให้กำลังใจ อืม โอ้ ให้ลูกน้องหลายทีมงานเพิ่น
ให้ลูกน้องหลายแล้ว
เกือบพันชีวิต
เกือบพันชีวิตไปแล้วก็รวมไปถึงเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
เป็นแรงบันดาลใจของพวกผม
ก็มีโอกาสแบบนี้ ก็ บอสโจให้โอกาสเราด้วย
แม่นบอสโจให้โอกาสครับ
เพราะงั้นก็ไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้
แม่นก็บ่ได้มาเป็นเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มจังพี่น้องได้ฮู้จักซุมื้อนี้เนาะ
ซุมื้อนี้ แม่น
ครับก็ฝาก พี่น้องครับเข้าไปให้กำลังใจบอสโจครับผม ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับผมพี่น้องก็จังที่พี่น้องได้ฮู้ไปหลายๆคนได้ฮู้ไปแล้วบอสโจครับโทรศัพท์พังไปตั้งแต่วันแรกเนาะ
ก็เขาเรียกพังเครื่องเดียว
พังเครื่องเดียว
พอตื่นมาอีกเครื่องหนึ่งก็พัง
อีกเครื่องนึงก็พัง
คือเฟซหลักคือใช้ไม่ได้
เฟซหลักใช้ไม่ได้ก็บอสโจก็สมัครเฟซใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวสิผมสิเอาขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งครับก็
ติดตามข่าวสารในช่วงนี้
ไปตามติดตามข่าวสารระหว่างที่บอสโจอยู่กรุงเทพครับ ได้ในที่เฟซนี้ที่ผมจะขึ้นในตรงนี้ครับผม แล้วก็ การทัวร์ญี่ปุ่นครั้งนี้ของทีมงาน
ไม่ต้องห่วงนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับบอสโจแล้วก็อีหล่าเป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรกของอีหล่า พี่น้องว่าเป็นยังไงครับผมประทับใจเนาะประทับใจแล้วก็ดีใจแทน
ม่วน ดีใจที่ได้โอกาสเนาะ
อีหล่า ที่ได้โอกาสที่มีโอกาสได้ไปโกอินเตอร์เนาะ
โกอินเตอร์
แล้วก็เร็วๆนี้ เร็วๆนี้เร็วๆนู้น ครับก็จะได้ไปยุโรปทัวร์ยุโรป การไปญี่ปุ่นครั้งนี้ก็เป็นการไปพบปะแฟนๆแล้วเนาะ
ก็ แม่นครับ
หลักๆกับ พบปะแฟนๆอบอุ่นครับบรรยากาศแต่ละร้านก็อบอุ่นพี่น้อง FC ก็มาหลายพ่อๆแม่ๆครับให้ทิปหลาย
แน่นร้านทุกวัน
แน่นแน่นทุกร้านแล้วก็แบบ ไอ้บางร้านไอ้ก็เกือบทุกร้านแหละ ที่เขาก็เจ้าของร้านเพิ่นก็บอกมาได้บอกว่า ไม่เคยมีแบบนี้มานานแล้ว
อ่า
เป็น10ปี20ปีเองจ้ะคนบ่เคยหลายขนาดนี้
บางร้าน บางร้านก็เพิ่งเปิดแล้วก็แบบว่าคนเยอะที่สุดใน
ครับ แมนเยอะที่สุด
ที่สร้างตั้งแต่สร้างมา
ตั้งแต่สร้างมาเปิดร้านมา
อ่า
ครับผม นี่ละก็คือความภูมิใจเนาะของอีหลาเฮาอีหลาน้อยนี่นะคิดฮอดได้เด้เนาะ
แม่นครับ
คิดฮอดได้เด้
บ่มีคนมาป่วนแหม บ่มีลิงน้อย
ไปไกลโพดญี่ปุ่น
บ่มีลิงน้อยบ่มีแบ้น้อย
นะแล้วก็วันที่ไอ้11นี่เนาะ
ครับ
11นี่พี่น้องเดี๋ยวรอฟังข่าวครับว่าบอสโจ สิกลับมายามใดเดี๋ยวผมก็สิไปรับบอสโจกัน แล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับพี่น้องครับ ตอนนี้เร็วๆนี้ไทยรถแห่ก็จะมีรถแห่12ล้อครับผม ก็ฝากพี่น้องติดตามเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมกันมื้ออื่นนี่
วันพรุ่งนี้
มื้ออื่นก็สิไปรับรถ
ไปรับรถ
ไปรับรถครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องครับกดติดตามทั้ง2ช่องไว้เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มครับพี่น้องพี่น้องคู่บุญ ครับ
คู่บารมี
คู่บุญคู่บาป
นะ คู่บาปคู่กรรมคู่เวร
คู่กรรม
เออ
ครับก็ฝากพี่น้องไว้นำครับผม พร้อมที่จะ ผมสองพี่น้องอ่ะ
support
พร้อมที่จะ support บอสโจ support อีหล่าเนาะตลอดไป
แล้วก็ทีมงาน
แล้วก็ทีมงานสาวน้อยทุกๆคนจังมือเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ยบอสโจกับอีหล่าก็ไปต่างประเทศ ไปญี่ปุ่นเฮากับมาซอยทางนี้เด้อย่างน้อยๆอาจสิซอยบ่ได้หลาย
ลำเพลินโชว์
แต่ก็อยากซอยอัปเดต
อัปเดต ให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นจังเฮ็ดคลิปเฮาก็ซอยแบบ
แม่น
โปรโมทงานเนาะโปรโมทเท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้ก็บ่ได้หลายก็น้อยเอ้า
ใช่ใช่ ทั้ง อ๋อทั้งบินโดรนให้
แม่นก็ให้พี่น้องได้เบิ่งตามคำเรียกร้อง พี่น้องก็เรียกร้องมาเสี่ยเอ็มบินโดรนให้ดูหน่อย จัดให้ครับ ผมก็จัดให้
มื้อนี้จะบินเทิงฟ้าด้วย
มามื้อนี้สิบินอีก
บินไปดวงจันทร์นู่นบ่
เออจังมื้อนี้เพราะว่าจังบินโดรนมากอ่ะโอ้เห็นบรรยากาศมันก็
แม่น
อลังการเนาะคนหลาย คนหลายทุกงานพี่น้อง
โอ้ย
สิบอกให้เลยว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีแรก
ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดา
โอ้โหไอ้เนี้ยเต็มสังกะสีทุกงาน
ไม่ธรรมดาเจ้า
บ่ธรรมดา
ว่าเจ้าภาพยิ้มแป้นแล้ว
เออเจ้าภาพยิ้มแป้นเลยเจ๊ก้อยเนาะเจ๊ก้อยอีสานลำเพลินน่ะยิ้มเลย
เจ๊ก้อยกับ พี่เต้ยกับเสี่ยเต้ย
เออพี่เต้ย สุดยอดสุดยอดมากกะยินดียินดีนำผู้จัดแล้วก็ดีใจนำบอสโจที่แบบสาวน้อยลำเพลินโชว์แบบเปิดตัวแล้วแบบ
ได้มาขนาดนี้เนาะ
ได้ขนาดนี้ แล้วก็เขาเรียกได้ว่าเป็น DNA สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
ใช่
คือแบบถอดแบบกดกิบเลย เออซัมแฟด
แมน มาเต้ยเต้ยยาวเลยดิ
เออ เต้ยเออแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ประทับใจ
เออนี่มา
ก็คือ
กรุงเทพ
ในการมาทัวร์กรุงเทพบอสโจนี่ก็สิมีการปรับสคริปต์เต้ยอย่างเดียวพี่น้องเราคนที่เขามางานม่วนคือแบบโคตรเออ
สั่งเต้ย ม้วนเนาะ ทั้งลำเพลินทั้งลำเรื่องลำ
แม่นเต้ยอย่างเดียวแล้วบัดนี้พี่น้อง FC เขาถืกใจครับก็สิมีแบบคนที่เขามาผมก็ได้สัมภาษณ์เนี่ยก็สัมภาษณ์ก็อาจสิบ่ได้สัมภาษณ์หลายคนครับเพราะว่าไอ้บางคนก็แบบไอ้หาทางกลับบ้านบ่พอแล้วอย่างว่านี่เออครับผมก็เดี๋ยวมื้อนี้จะเช็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ ขึ้นทางด่วนบ่นี่
อีกครับผม ขึ้นทางด่วน
ขึ้นเออขึ้น
อืม
ถูกต้อง
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็อีกหนึ่งชั่วโมง
เอ๊ะ
อีกหนึ่งชั่วโมงก็สิเดินทางไปถึงวัดบางปิ้งเนาะสมุทรสาคร
แม่นครับแล้วก็วางตุ้มอยู่ใกล้ๆ
ไม่มี
เอาละ
<laughs> เออแล้วก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับกะฝากพี่น้องครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกผมสองคนเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มพี่น้องคู่บุญ
คู่บาก
คู่บาป
โอ้วิ่งฟรีอีกแล้ว
ตลอดกาล <laughs> ครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ